นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวีก็จะมาสอนทำตีสูตรสายฟ้าในเกม Minecraft กันนะ ซึ่งอันนี้จะไม่ใช้ mod นะ อย่างแรกก็ต้องเอา command block มาก่อน ต้องบอกก่อนนะ นี่สูตรสายฟ้าของนี้จะไม่ใช้ Enchant Channeling นะ เพราะว่าถ้าหากใช้ Enchant Channeling ปุ๊บนะมันจะใช้ตอนไม่มีฝนไม่ได้ อันนี้ปรับเป็น repeat แล้วก็ให้ใส่ตามผมเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งคำสั่งไว้ที่ใต้คลิป นี่คือคำสั่งแรกนะ ต่อไปคำสั่งที่สอง อันนี้ปรับเป็น change ปรับเป็นมีเงื่อนไข condition now คือมีเงื่อนไข อันนี้ปรับ always active เดี๋ยว command ที่ต้องใส่ก็คือที่ความจริงนะสองอันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมจะเพิ่มอีก2 command เพื่อความปลอดภัย ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ต้านทานกับเอฟเฟกต์กันไฟปรับเป็นมีเงื่อนไขด้วยนะและอย่าลืมนะสองอันให้ปรับเป็น always active อันที่เป็น change command block ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานโอเคนี่ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผมแนะนำนะต้อง enchant loyalty ด้วย ไม่งั้นเกมอาจจะแหลกแล้วก็ต้องเอา anvil มาผมขอเสก trident ที่ไม่มีวันพังก่อนนะ ที่ผมไม่หยิบจากช่องนั้นเพราะว่า trident นั้นจะมีวันพัง ถ้าจะไม่ให้มีวันพัง อันนี้ต้องใส่2แล้วหลังให้ใส่30,000อันนี้ผมเขียนคำผิด แล้วก็ให้เอาซ่อมในช่องครับ แล้วต่อไปก็ให้ทำการ enchant โอเค อันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ trident เป็น trident สายฟ้าแล้ว ผมขอปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดก่อน อ๋อ ผมลืมเปิด โอ้ดี แล้วก็ได้เนื้อสุกอีกต่างหาก แต่ก่อนอื่น ต้องปิดข้อความที่ขึ้นก่อน แล้วก็คำสั่งต่อไปก็คือจะทำให้ command block ใช้ได้ทั้งแมป โอเค นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะขอลองเสกซอมบี้เยอะๆเลย แล้วแต่ทีนี้จะไม่ธรรมดาเพราะว่าเวลาพุ่งกลับมันจะมี แล้วเวลาเราปา มันจะไม่เป็นอมตะ ว่านี่มันยังไม่สะใจพอ ยังไม่สะใจพอสำหรับผม ผมขอต่อ อีก นิดนึง ถ้ามันจะสะใจผมวางซอมบี้เยอะๆเลย โอ้ย ซอมบี้เด็ก โกง อาจจะรู้สึกตัวเองอมตะเลย โกงแบบนี้ อาจจะมีอีกแล้ว สองฝ่ายระหว่างคนไม่มีชุดเต็มแค่ไทเทนอันเดียว ไม่ธรรมดาอย่างบอกเลย ทำ damage ได้หลายครั้ง สเต็กอีกชุด แล้วก็เนื้อซอมบี้หลุดเป็นกระจาย นี่ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะอะไรเลยนะ โล่ก็ไม่มี แต่ตัวเองโคตรไร้เทียม ผมขอฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อนนะ เฮ้ย ซอมบี้บุกบ้าน เป็นแม่มดแหง เหยื่อนี่ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ งั้นไปก่อนละ บาย